ครับก็วันนี้เรา ติดตั้งตัว เปิดฝาท้ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับกับรถของเรา เป็นฟังก์ชันเสริมนะครับ ที่ตัวรีโมทมีมาให้ นอกจากที่เรา ติดอย่างอื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวราคาถูกนะครับ ก็จะมีตัวแพงขึ้นมีอีกก็จะมีออปชันเสริม อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราติดเสร็จแล้วนะครับ ตุ่ม สตาร์ทของเรา ผมเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็ ถามว่าถ้าเราจะติดเปิดฝาท้าย อุปกรณ์เสริมที่เราต้องมีนะครับ ก็คือ ตัวปืนปลดล็อกประตูครับ เหมือนตัวปลดล็อกประตู ข้างๆเราเป็นตัว2สายนะครับ ราคาก็จะถูกกว่า5สาย แล้วก็รีเลย์ผมใช้เป็น4ขานะครับ4ขา5ขาก็ได้นะครับ แล้ว เขาจะมีคู่มือมาให้ก็ต่อตามคู่มือเขาได้เลยครับ ง่ายๆก็เรา ขั้วลบเนี่ยเราเดินไปลงโครงรถใกล้ๆก็ได้นะครับ ลงบริเวณฝาท้ายแล้วก็ ส่วนขั้วบวกผมใช้เดิน จากตัวสวิตช์กุญแจไปนะครับ อยู่ใต้บริเวณนี้จะเป็นไฟ บวกแช่ตลอดเวลานะครับ ถึงเราไม่ออนก็จะมีไฟวิ่งไปตลอดเวลา เดี๋ยวเราไปลองดูฟังก์ชันเปิดฝาท้ายด้วย ตัวรีโมทกันครับ นี่นะครับ ตอนนี้อยู่นอกรถแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองสั่งปลดล็อก เปิดฝาท้ายด้วยรีโมทกันนะครับ กดค้างไว้3วิครับ เรียบร้อยครับทำงานปกติ ก็ตัวปืน ซ่อนไว้บริเวณนี้นะครับ ผมซ่อนไว้ข้างในนี้ นี่นะครับ ตัวปืนอยู่ตรงนี้ซ่อนไว้นะครับ แล้วก็เดิน สาย ส่วนใครจะใช้เป็นสายลวดหรือสายสลิงก็ได้นะครับ แต่ผมใช้เป็นสายไฟ นี่ยังไม่ได้เก็บงาน แล้วก็นี่กาว ทำให้ดูว่าลงฝากระโปรงก็ได้นะครับ แต่จริงๆอาจจะต้องเก็บให้ดีกว่านี้ ก็ประมาณนี้ กับการสั่งเปิดฝาท้ายด้วยรีโมท เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งรอบ รถผมมันจะขึ้นไม่สูงนะครับ เพราะว่าติดตัวสปอยเลอร์ ก็จะขึ้นประมาณนี้